สวัสดีครับ สำหรับตรงนี้มาถ่ายทำไม จะให้ดูฮะ การตัดต่อแต่ละครั้งดูการรอฮะ มันนานมาก ซึ่งในคลิปมันก็ไม่ได้นานเท่าไหร่ แต่ตอนผมตัดต่อนั้น บอกเลยมันนานมากเลยครับ นานขนาดไหนเหรอ เพราะในคลิปผมตัดต่อไปเยอะ ซึ่งในตัววิดีโอที่ผมที่ผมถ่ายไปจริงๆ มันเยอะกว่านี้ ซึ่งถ้าผมกลัวท่านผู้ชมจะเบื่อ เพราะว่ามันยาวเกินไป ผมเลยทำตัดให้มันสั้นลง เท่านั้นแหละครับ ผมจะมาพูดแค่นี้ อ๋อ อีกเรื่องสำหรับเรื่องไอ้หน้าต่างอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันครับ เวลาจะอัปโหลดคลิปทีไรนี่ บอกเลยว่า พอผมมาใช้โปรแกรมนี้ อัดคลิปตัดต่อเสร็จ พอผมจะอัปโหลด มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็สำหรับอันนี้ คลิปนี้ก็คือ เป็นการมาระบายของผม ซึ่งมันนานจริงๆ จะพูดซึ่งอะไรเยอะขนาดนั้น ช่างมันเถอะ มันนานเกินไป ก็สำหรับใครที่รอคลิป ก็รอกันต่อไป มันจะนานแบบนี้แหละฮะ ในตัวคลิปมันก็อาจจะไม่นานนะฮะ จริงๆ แต่พอเดี๋ยวผมจะให้ดูเลย ในครั้งหน้าผมจะให้ดูเลย มันนานขนาดไหน ยังไงอ่ะ ผมตัดให้เหลือแค่ไม่กี่นาที อันนี้คือคลิป อันนี้คือผมมาอัด อัดทีเดียวสามอันนะฮะ ก็คือไอ้แมป Roblox อันแรกนี้เลย อันนี้คือผมถ่าย เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวเอาอันเนี้ยไปตัดต่ออีกทีนึง สองนาทีแล้ว โอเค วันนี้ก็แค่มาบ่นเฉยๆ ว่ามันต้องรอนานจริงๆ รอนานมาก ซึ่งผมจะลงสองคลิปเลย วันนี้เลย วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบเจ็ด สำหรับพรุ่งนี้มีการชิงถ้วยรางวัลกันในเกม Roblox ไปดูกันได้ คุณเลือกใคร คอมเมนต์ด้วย โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ เมื่อพูดเยอะละ โอเค สำหรับคลิปนี้ มาพากย์เฉยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไง
จบแล้ว
พวกนาย ตอนนี้ช่องของเรามีเพจ Facebook แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตามแฟนเพจ สามารถตามได้แล้ว ตอนนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปของผมที่ผมทำไป ใครอยากติดตามกดลิงก์เข้าไปและติดตามได้เลย ผมในนั้นผมจะลงเกี่ยวกับรูปหรือคลิปที่ผมถ่ายแล้วเอามาเอามาลงทางเฟซหรือเพจ Facebook และ YouTube ท้ายคลิปนี้มีแค่นี้แล้วครับ สองคลิปแล้วนะเนี่ยที่มียังไงอะมีท้ายคลิป โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อน